สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันทำแอปเก็บเป็นคลังเอกสารนะคะ หรือว่า My Cloud หรือว่า Cloud Document นะคะ เราจะทำเหมือนเป็นคลังเก็บเอกสารของเราเอาไว้นะคะ เมื่อเวลาเราต้องการใช้เราก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะคะ ตัวเอกสารต่างๆเนี่ยเราจะเก็บไว้ในตัว Category ต่างๆของเราด้วยนะคะ เก็บเป็นไฟล์เอกสารนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาคอมมาเปิดเพื่อส่งเอกสารให้เพื่อนเรานะคะ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะ วิธีทำนะคะ ถ้าเราอยู่ในหน้า AppSheet อยู่แล้วนะคะ เราก็จะไปเปิดจริงๆเราต้องไปเปิดตรง Google Sheet เพื่อเราจะสร้างชีตใหม่นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เราก็สามารถลิงก์ไปที่ไฟล์เดิม โดยที่เราไปที่ Data แล้วก็ไปที่ Table นะคะ เลือกตรง My Calendar สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ View Source นะคะ อ่า ก็จะไปเลือก Google Sheet ตัวเดิมที่เราเคยสร้างเอาไว้ให้นะคะ หรือจะเปิดใน Google Sheet ก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เรามาเพิ่มชีตนะคะ เราตั้งชื่อว่า My Cloud นะคะ โอเค ในส่วนของคอลัมน์แรกเนี่ย เรา เราก็ออกแบบให้มันให้ตารางเราง่ายๆนะคะ อันแรกเราเป็น number ก็ได้นะคะ เป็นลำดับที่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ คอลัมน์ต่อไปเราก็จะให้เป็น date ค่ะ คอลัมน์ต่อมานะคะ ให้เป็น type document นะคะ ตัวนี้จะเหมือนทำเป็นการจัด category ของตัวเอกสารของเรานะคะ แล้วเราจะทำการแบบกรุ๊ปให้มันอยู่ใน category เดียวกันนะคะ คอลัมน์ต่อมา document ค่ะ คอลัมน์ต่อมาเป็นไฟล์นะคะ ตัวไฟล์ตัวนี้เราจะสามารถอัปโหลดตัวไฟล์ที่เป็นทุกสกุลของไฟล์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Excel JPEG ต่างๆนะคะ ที่เป็นตัว Word ตัว พี ดี เอฟ นะคะ เอกสารต่างๆ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเอกสารพวก พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็หรือหรือเป็นเอกสารเป็นไฟล์ Excel ก็ได้นะคะ เป็นต่างๆ แล้วก็ไฟล์อีกประเภทหนึ่งก็คือ สมมติว่าเรามีไฟล์ที่ยังไม่ final ใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่ปริ้นออกมาเป็นแบบเหมือน พี ดี เอฟ ต่างๆ เราเป็นไฟล์ที่เราแชร์ใน Google Google Drive ของเรานะคะ แล้วเราต้องการที่จะอ่ะโหลด เราต้องการที่จะเอ่อตัวอัปเดตไฟล์ตัวเนี้ยเอาไว้ด้วยนะคะ เราก็สามารถทำได้นะ เวลาเราคลิกแชร์ไฟล์นะคะ เราเลือก permission เป็นเอ่อ edit ได้หรือว่าเป็น read only นะคะ แล้วเราก็ copy ตัว share link เนี่ยมานะคะ มันก็จะมาโชว์อยู่ใน ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เพิ่มตรงนี้ไปนะคะ อ่า ในส่วนนี้เป็น remark เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะลองทำแอปตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราทำแอปเสร็จแล้ว เราอยากจะมาเพิ่มคอลัมน์ใหม่ทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะคะ อ่า ในส่วนนี้แอปง่ายๆก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ appsheet ของเราเลยค่ะ อ่า มาที่ Data นะคะ เลือกที่ New Table เพื่อเราจะไปเลือกตัวชีตที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เลือกไปที่ googlesheet ได้เลยค่ะ ชื่อไฟล์นะคะ เราตั้งชื่อว่า My Calendar นะ เราก็ อ่า เราเห็นแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ตัว appsheet เนี่ยเขาจะ detect เห็นว่ามีชีตที่เรายังไม่ได้โหลดเข้าไปก็คือชื่อ My Cloud นะคะ เขาก็จะ อ่า ทำให้เราเลยนะคะ เราก็กด add to app ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะ โอเค ได้แล้ว My Cloud ตัวนี้จะเป็น Data ของเรานะคะ ในส่วนนี้เรามาเซตในส่วนของ Table ก่อนนะคะ ในส่วนของ Table ตัวนี้เขาจะมีให้เซตก็คือเวลาเรา add ข้อมูลเนี่ย เราจะอนุญาตให้ add ข้อมูลเพิ่มได้นะคะ แล้วก็เราสามารถอัปเดต add แล้วก็ delete นะคะ ในส่วนเราจะทำเป็นตัวคลังเอกสารใช่ไหมคะ เราก็อาจจะกลัวว่าเราจะเผลอเลอลบออกไป เราก็เราไม่อนุญาตให้ delete นะคะ เราก็ save นะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนสำคัญ เราก็ไปเลือกที่เซตในส่วนของคอลัมน์นะคะ ในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะ เราต้องมาเซตตรงส่วนของ type ข้อมูลนะคะ ตัว type ข้อมูลสำคัญมากนะคะ เราต้องเซตให้ถูกต้องนะคะ อ่า นี่คือหน้าตาของตัว type ข้อมูลนะคะ โอเค ที่เราทำไว้ก็คือ number เราตั้งใจให้เป็นลำดับที่ใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือกเป็น number นะคะ ในส่วนของ number เนี่ย เราไปตั้ง initial value เดี๋ยวเลื่อนไปทางขวานะคะ แล้วตั้ง initial value นิดนึงนะคะ อ่า เราตั้งให้เขาเป็น row number นะคะ ลบหนึ่ง หมายความว่ายังไง ก็คือตัว row number เนี่ย ก็คือในส่วนของ row number สอง ใช่ไหมคะ ลบหนึ่ง ก็คือเริ่มที่หนึ่ง ก็คือในส่วนของ row number หนึ่งเนี่ย ของเราอาจจะเป็นหัวตารางนะคะ เราก็เลยใช้สูตร row number ลบหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าเป็น row number สาม ลบหนึ่ง ก็เหลือสอง ถูกไหมคะ อ่า ลำดับที่มันก็จะเรียงลงมานะคะ โอเค ต่อมานะคะ ในส่วนของ date ทาง AppSheet เขาก็ detect ให้เราเป็น date ถูกต้องแล้วนะคะ เราก็มาลบตรง today นะคะ เพราะเขาเหมือนเอ่อ detect ให้เราเป็น today นะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ try doc เอ้ย type document นะคะ ตรงนี้เราจะให้เลือกเป็น enum นะคะ ก็คือ enum คือให้เลือกเป็นตัวเลือกนะ ตัวเลือกตัวนี้เราแล้วแต่เราจะออกแบบนะคะว่า document เราเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทนะ เราก็มาให้ให้เลือกเป็น enum นะคะ เพื่อสะดวกในการสืบค้นนะคะ เวลาค้นหาจะได้ง่ายๆนะ โอเค เราก็มา add ได้เลยนะคะ ตัวเลือกเนี่ย อันแรกนะคะ เราจะให้เป็นรายงานการประชุมนะคะ แล้วก็กด add นะคะ อันที่สองเราจะให้เป็น เอช อาร์ document นะคะ ก็อาจจะเป็นเอกสารที่ได้รับอีเมลจาก เอช อาร์ นะคะ เราก็จะมาอัปโหลดไว้ในนี้ แล้วก็อันที่สามให้เป็น Survey Report นะคะ ต่อไปอันที่สี่นะ สักสี่อัน อันที่สี่เราก็ add ให้เป็นใบเสนอราคานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เราเลือกของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะ ให้เราเช็คตรงนี้ติ๊กถูกนะคะ ที่ช่อง allow other value นะคะ เวลาเราจะเพิ่มเราก็สามารถเพิ่มในในส่วนของเอ่อในส่วนของที่เราใช้แอปได้เลยนะคะ เราไม่ต้องมาเพิ่มในหน้านี้นะ แล้วก็เลือก drop down list แล้วก็ save ค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ เราเซตค่าตัว Data เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มี เรายังไม่มีตัว เอ่อ ตัว ยู เอ็กซ์ นะคะ อ๋อ ตอนนี้เราเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะคะ เรายังเลือก type ข้อมูลไม่ครบนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของ Document นะคะ ทาง AppSheet เลือกเป็น Text อ่ะก็ถูกต้องนะคะ เราต้องการให้พิมพ์เป็น Text นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ อ่าเขาก็เลือก Type เป็นไฟล์ให้แล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของ Remark นะคะ เราจะเลือกเป็น Text หรือ Long Text ก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เขาเราตั้งชื่อมาเนี่ยเขา detect ได้ถูกต้องแล้วนะคะ โอเค มาเลยค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มที่ ยู เอ็กซ์ นะคะ เราจะมาเพิ่ม ยู เอ็กซ์ กันแล้วนะคะ อ่า เราไปเลือกไปที่ New View นะคะ เลือกไปที่ You Create a New View นะคะ โอเค มาแล้วนะคะ ในส่วน New View ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ New View ตรงนี้การตั้งชื่อนะคะ มันก็จะไปโชว์ในเมนูข้างล่างนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า My Cloud นะคะ ตรงนี้ไม่ควรตั้งยาวๆนะ เพราะตั้งยาวๆ เดี๋ยวมันก็จะกินที่ตรงด้านล่างเนาะ ในส่วนนี้ อ่า for this data ก็คือเราเลือกชีตไหน เราเลือกชีต My Cloud ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไป View Type เนี่ยให้เราโชว์เป็น Table นะคะ แต่ตอนนี้ข้อมูลเรายังไม่มีนะคะ ในส่วนของ Position เนี่ย คือตัวเมนูของเราเนี่ย เราจะให้อยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าเราอยากให้อยู่ตำแหน่งแรกเราก็ไปติ๊กที่ first นะคะ อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อมานะคะ เลื่อนลงมาดูในส่วนของ เราจะมากำหนดว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหนมาบ้างนะคะ เราก็เลือกมาที่ คอลัมน์ order นะคะ กด add นะคะ อ่า เราไม่เอา number เนอะ เราเอา date นะคะ แล้วเราก็เอา type document นะคะ เอาตัว document เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เลือกเอาไฟล์ อ่า แล้วก็เราก็ไปเลือกในส่วนของ อ่า เราเลื่อน เราเลื่อนไฟล์ไปไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อ เพื่อที่เราจะได้ง่ายต่อการดาวน์โหลดนะ แล้วเราก็เลือก remark นะคะ โอเค ในส่วนนี้ คอลัมน์ width เราเลือกเป็น narrow นะคะ แบบ อ่า เรามาดูในส่วนของ display นะคะ ตรงนี้ถ้าเราเลือกตัวไอคอนตรงนี้นะคะ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงหน้าเมนูตรงด้านล่างนี้นะคะ เรา search คำว่า cloud ดูนะคะ เราเลือกเสร็จ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็กด save ด้านบนด้วยนะคะ รอสักครู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลอง add ข้อมูลกันนะคะ อ่า เรา add ข้อมูล อ้อ ในส่วนนี้ตัว number นะคะ ให้เรากลับมาที่ data นะคะ กลับมาที่คอลัมน์ เนื่อง เนื่องจากว่าเรานี่เห็นไหมคะ ในส่วนของตัว editable เนี่ย เราดันไปติ๊กถูกนะคะ ให้เข้าไปแก้ไขได้ เราไม่ต้องการให้แก้ไขนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เราก็ติ๊กออกนะคะ แล้วก็ในส่วนของโชว์ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องการให้โชว์ เราก็ติ๊กออกเหมือนกันนะคะ อ่า ในส่วนนี้ เราเลือกได้เลยนะคะ เลือกวันที่ อ่า แล้วเราก็เลือก type document นะคะ อ่า โอเค แล้วก็มาเลือก อ่า เราก็เขียนชื่อ document เราเลยนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า เลือกไฟล์นะคะ อ่า อัปโหลดขึ้นไปนะคะ ถ้ามี remark ก็พิมพ์ remark ถ้าไม่มีก็กด save ข้อมูลนะคะ อ่า โอเค มาคลิกที่ mycloud เห็นไหมคะ ข้อมูล ก็ทำการ อ่า ตัวเราก็สามารถ อ่า อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการเข้ามาดูแล้วเราต้องการดาวน์โหลดข้อมูล ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงมาได้โดยง่ายๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดให้ดูนะคะ อ่า กดไปที่ไฟล์อะค่ะ แล้วก็กดไปที่เป็นตัวลักษณะเป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วเราก็กด อ่า มันก็จะโชว์ มันก็จะลิงก์ไปที่ไฟล์ตัวนี้มาโชว์ให้เราเลยนะคะ แล้วเราก็โหลดกดดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดลง Taplet หรือดาวน์โหลดลงมือถือของเรา แล้วก็สามารถส่งให้เพื่อนได้เลยโดยทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องไป เอ่อ เปิดคอมพิวเตอร์เพื่อจะดูเอกสารหาเอกสารอยู่นะคะ ในส่วนนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ อ่า โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะ add ข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ที่เราเซตเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้เซฟนะคะ เราเซฟด้วยนะคะ อืม อ่า ในส่วนนี้นะคะ ขอเซฟอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปเลือกข้อมูลใหม่เข้ามาเลยค่ะ เลือกวันที่นะคะ วันที่ที่เราอัปโหลดก็ได้นะคะ อ่า แล้วเราก็เลือก type ของ document อ่า แล้วก็พิมพ์เรื่องเลยค่ะว่าเป็นไฟล์เกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งแต่งตั้งต่างๆ หรือว่าเป็นเอกสารต่างๆนะคะ พิมพ์เข้าไป อ่า เลือกไฟล์ค่ะ อ่า แล้วก็กดเซฟเลยค่ะ โอเค อ่า เราจะมีข้อมูล สองข้อมูลแล้วนะคะ อืม เราลองเข้าไปดู อ่า เห็นไหมคะ นี่ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดลงมาใช้งานได้ทันทีนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า เราจะมาเปิดให้ดูกันว่า ในไฟล์ในที่เราทำการเซฟ เอ่อ ข้อมูลมาเนี่ยนะคะ ในส่วนของ Google Sheet ของเราก็เป็นการเก็บข้อมูลลงไปในตารางเหมือนกันนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะมาทำเราทำแอปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการมาเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเพิ่มคำว่าลิงก์เข้าไปนะคะ ก็คือเป็นลิงก์ไปหาไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราเพิ่มไปแล้วนะคะ เนี่ยเราเพิ่มคอลัมน์ไปหนึ่งคอลัมน์นะ เสร็จแล้วเราอาจจะไปกด refresh สักทีหนึ่งในส่วนของตัว Google Sheet เรานะคะ โอเค กลับมาที่ตัว My Calendar เอ่อ ตัวแอปของเรานะคะ My Cloud ของเรานะคะ อ่า เราเข้าไปที่ Data Column นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ My Cloud นะคะ จะเห็นได้ว่ามันยังไม่มีใช่ไหมคะ ตัวลิงก์ที่เราเซฟไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรามากดตัวนี้นะคะ Regenerate Structure นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ อ่า กด Regenerate ค่ะ ก็คือเป็นการเหมือนเป็นการ เอ่อ เข้าไป Regenerate ตัวไฟล์ Google Sheet อีกทีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ อ่า ตัวนี้เห็นไหมคะ มีตัวคอลัมน์ลิงก์เพิ่มเข้ามาหนึ่งคอลัมน์นะคะ อ่า เราก็เลือก type เป็น ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น ยู อาร์ แอล นะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ว่าเราจะแชร์ไฟล์ เราจะ เราจะทำยังไงนะคะ กด save ก่อนค่ะ ตัวนี้ตัว Data ก็คือเรานำตัวคอลัมน์ลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ แต่เรายังในส่วนของ ยู เอ็กซ์ เนี่ย เรายังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะคะ เราก็เข้าไปที่ My My Cloud ของเรานะคะ เห็นไหมคะ คอลัมน์ Order เราไป add มาอีกหนึ่ง อ่า อีกหนึ่งคอลัมน์นะคะ ก็คือ link นะคะ อ่า ในส่วนนี้เลื่อนขึ้นไปใกล้ๆกับไฟล์ได้เลยนะคะ อ่า จะอยู่ให้เขาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะได้ดูง่ายๆนะ กด save ค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะคะว่าตัว ตัว ตัวที่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เนี่ย เราจะสา- สามารถใส่ไปยังไงนะคะ อ่า โอเค มา add ข้อมูลกันเลยค่ะ นะคะ กดบวกเหมือนเดิมนะคะ เวลา add ข้อมูล แต่ก่อนหน้านั้น อ่า ก่อนนั้นเราก็ไปเอาลิงก์ก่อนนะคะ เราเข้าไปที่ Google Drive ของเรานะคะ อ่า แล้วเราก็ไปที่ไฟล์เอกสารที่เราต้องการที่จะแชร์นะคะ อ่า สมมุติว่าเราต้องการแชร์เอกสาร survey report นะคะ คลิกขวา คลิกไปที่แชร์นะคะ เหมือนเวลาเราแชร์ไฟล์ให้เพื่อนนะคะ อ่า แล้วเรามาเลือกที่ General Access นะคะ เราเลือก อ่า anyone with the link นะคะ คลิกตรงด้านขวานะคะ เรากำหนดสิทธิ์ให้สามารถ edit ได้ หรือว่าจะเป็นแค่ viewer อย่างเดียวนะคะ อ่า กำหนดสิทธิ์ให้นะคะ โอเคนะคะ เราก็กด copy link ตรงนี้มาค่ะ กด copy link เสร็จแล้วก็คลิก done นะคะ โอเค เราได้ในส่วนของตัวลิงก์มาแล้วนะคะ แล้วก็มา add ข้อมูลได้เลยค่ะ อ่า เรามา add นะคะ อ่า เราก็มา add อ่า แล้วก็พิมพ์ไปนะคะว่าเป็นข้อมูลอะไร เป็น Survey Report ของ Project A นะคะ อ่า ในส่วนของไฟล์ไม่มีนะคะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ Final นะ เรายังไม่อยากที่จะ เอ่อ ปริ้นออกมานะคะ เราก็ไปวางในส่วนของ ยู อาร์ แอล นะคะ แล้วเรากด Save หรือว่าเราจะอาจจะใส่ remark แจ้งบอกเพื่อนเราหน่อยก็ได้นะคะ อ่า โอเค อ่า เมื่อกี้เราลืมใส่ เราลืม เอ่อ ใส่วันที่ไปนะคะ เราคลิกไป edit ได้นะคะ แล้วก็เลือกใส่วันที่นะคะ แต่ในส่วนนี้ถ้าเราตั้งตรงนี้นะคะ เราจะไม่ลืมนะคะ อ่า สมมุติเรามาตั้งตรงนี้ค่ะ เราติ๊กไปที่ require ตรงนี้ค่ะ ก็คือถ้าเราไม่ใส่ช่องนี้นะคะ ถ้าเราติ๊กเห็นไหมคะ จะมีตัว เอ่อ เป็นดอกจันขึ้นนะคะ ก็คือเป็นช่องที่ require คือต้องการให้กรอกนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถออกแบบในทุกๆคอลัมน์เรานะคะ ว่าคอลัมน์ไหนเราต้องการให้ใส่หรือคอลัมน์ไหน ไม่จำเป็นนะคะ เราก็สามารถออกแบบตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค กด save นะคะ อ่ะ เรามาดูหน้าตาของตัว เอ่อ เมื่อกี้เราลืมกด save ในตอนแรกนะคะ เอาใหม่อีกรอบนะคะ ไม่เป็นไร อ่า วันที่นะคะ เลือกวันที่ กด save อ่า เรามาเลือกที่ My Cloud นะคะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ แต่ในส่วนของตัวของ Document ที่เราแชร์ไว้ตรงนี้นะคะ อ่า มันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะ จะ Open ยู อาร์ แอล เวลาเรากดไปปุ๊บ อ่า เราแชร์เอกสารที่เป็น Google Sheet ใช่ไหมคะ เราก็เพื่อนก็จะสามารถคลิกเข้ามาเปิดใน Google Sheet ของเราได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะอยากแชร์เป็นลักษณะไฟล์แบบไหนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถเอาไปทำงานต่อได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ในส่วนนี้เราจะขอไป add ไฟล์เข้ามาก่อนนะคะ จะ add เข้ามาแบบให้เยอะๆก่อนนะคะ เราเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำตัวแยกโฟลเดอร์นะคะ โอเคค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ไป add ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ นะคะ ทีนี้ไฟล์ทุกไฟล์เนี่ยนะคะ ก็จะเรียงลำดับไปกันเรื่อยๆนะคะ วิธีทำให้เราเอ่อดูง่ายสืบค้นง่ายนะคะ เวลาเราต้องการหาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะแยกเราแยกให้เป็น category ดีกว่านะคะ เราก็จะเข้ามาทำในส่วนของ ยู เอ็กซ์ นะคะ อ่า เลือกไปที่ ยู เอ็กซ์ นะคะอ่าในส่วนตรงนี้นะคะที่ Group by ตรงนี้นะคะอ่าถ้าเราเลือกในส่วนของที่เราทำเป็นตัว drop down ไว้ ตัวที่เป็น enum ไว้ก็คือ type document เห็นไหมคะ เขาจะ group group ไว้ว่าในส่วนของ เอช อาร์ report มีอะไรบ้างนะคะอ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นการ fill fill จากวันวันวันที่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้สามารถ fill ได้นะคะแต่ในส่วนนี้เอกสารจะถูกแยกออกไปตาม type document ตามที่เราแบบให้เลือกเป็นไอตัว drop down แล้วนะคะ อืม ลองลองเล่นกันดูนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้จัดระเบียบเอกสารได้นะคะต่อมานะคะในส่วนของด้านล่างนะคะ ในส่วนของ aggregate ตรงนี้นะคะ Group aggregate ตรงนี้ก็คือเขาจะมีคำสั่งให้เขานะ ถ้าเราเลือกเขา เขาก็จะนับให้ว่ามีกี่เอกสารนะคะ ก็คือจะนับให้อืมอ่าโอเคนะคะ ในส่วนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของแอป ทีนี้มาในส่วนของการตกแต่งนะคะตกแต่งตรงตัว Category นะคะ อาจจะแบ่งสีให้เขานิดนึงนะคะ เวลาดูจะได้ดูได้ง่ายนะคะ สวยงามนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะแต่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแบ่งตาม category นะคะ รายงานการประชุมเนี่ย ก็จะมีใบเสนอราคาต่างๆนะคะ โอเคนะคะ เรากลับมาตกแต่งให้สวยงามนะคะ เรายังอยู่ในหน้า ยู เอ็กซ์ อยู่นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เข้าไปที่ format rule นะคะ ด้านบนนะคะ format rule ตัวนี้เราก็เลือก new format rule นะคะ เราจะทำตัวนี้ก่อนนะคะ อ่า เลือก create a new format rule ได้เลยค่ะ ตั้งชื่อนะคะ อ่า อ่า ต่ออันแรกเราจะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เอช อาร์ document นะคะ เราก็ตั้งชื่อ เสร็จแล้วเราก็ตรงนี้ค่ะ if this condition is true อ๋อ ตรงนี้นะคะ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อน for this data นะคะ เนื่องจากเรามีสองชีตแล้วใช่ไหมคะ อ่า เราต้องมาเลือกนะคะ ตรงนี้ if this condition is true ก็คือเราเลือกว่าถ้าในคอลัมน์ type document นะคะ เท่ากับ double quote นะคะ แล้วก็ เอช อาร์ document ถ้า type document เท่ากับ เอช อาร์ document ถ้าเป็นจริงนะคะ เราก็มาเลือกข้างล่างตรงนี้นะคะ เราเลือก type document ตรงนี้นะคะ เราเลือกให้เป็นสีสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ แล้วก็เลือกตัว text type ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะในส่วนของไอคอนเราจะเลือกก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้ยังไม่เลือกนะคะ กด Save นะคะเสร็จแล้วเราก็มาทำในส่วน Copy ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำในส่วนของ Category อื่นนะคะ อย่างเช่น Survey Report เนี่ย เราก็ Copy นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ Survey Report นะคะ อันนี้จะทำไปเร็วๆเลยนะคะ ใน Survey Report เลือกสีนะคะ ส่วน Text Format เห็นไหมคะ ก็เราไม่ต้องเลือกแล้ว อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไป Category ต่อไป รายงานการประชุมค่ะ เราไป Copy นะคะ รายงานการประชุม เลือกสีนะคะ กด Save รายงานการประชุมก็เป็นสีนี้แล้ว ต่อไปอันสุดท้ายเลยค่ะ ใบเสนอราคา ทำเหมือนเดิมนะคะ Copy ใบเสนอราคา ตั้งชื่อนะคะ ทำจนครบนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หัวข้อเราก็ รอ รอโปรแกรม save สักครู่นะคะ เนี่ย อ่า หัวข้อเราก็จะเป็นสีสีแล้วนะคะ ก็แยก แยกตาม category ให้เราแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยแอปของเรา แล้วก็ในส่วนของเวลาเราจะเข้ามาหาข้อมูลบางทีเราก็ใช้ในส่วนของตัว Search ข้างบนตรงนี้ได้นะคะ อ่า สมมุติว่าเราต้องการหาข้อมูล เรารู้ keyword มาว่า อ่า เราจะหาข้อมูลเครื่องแต่งกายเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็พิมพ์มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะคะ ก็เหมือนการ search หาข้อมูลทั่วไปนะคะ อ่า เรา search ได้หมดเลยนะคะ สมมติว่าเราจะ search หาข้อมูล เรา search หาชื่อเรื่องนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะหาข้อมูลได้โดยง่ายด้วยนะคะ นอกจากเราแยก category แล้วนะคะ เราก็สามารถ search หาได้อีกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอป MyCloud นะคะ คลังเอกสารของเรานะคะ สำหรับเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และครั้งหน้าเราจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ